ลูกเป็ดบาบารี่นะครับ ชุดนี้ ก็ข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวนะ วันนี้เรา มาแอบดูนะครับ ลูกค้ามานัดรับเป็ดนะครับ นี่นะ วันนี้ รถลูกเป็ดเราก็ข้ามมาถึงแล้วนะครับ กำลังจะแบ่งกันตอนนี้ลูกค้าผมกำลังงัวเงียตื่นขึ้นมานะครับ เจดา นนตินานะครับ จอดกันจอดกัน
จอดข้างรถ
บรรยากาศ คึกคักนะครับกำลังลงลูกเป็ดนะครับ นี่นะครับ โอเล่กำลังเอาลูกเป็ดลงนะครับ ขึ้นรถให้ตินานะครับ คันแรก คันนี้ของ เจ๊น้อย คันนั้นของอาจารย์นะครับของเจดา นะครับบรรยากาศก็ นี่นะครับลูกเป็ดมาถึงทิ้งลูกเลยนะครับ ลูกเป็ดของเรามาสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวลาวนะครับดูนะครับ เจดาก็กำลังเอาขึ้นรถนะอ้าวตาน้อยก็กำลังเอาทางนี้ คันนู้นเหรอ นี่นะครับเรามาแอบดูลูกค้าของเรานะครับ ดูแต่ละคนนะครับแบ่งกันนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรดูนะครับว่าลูกเป็ดเราข้ามมาส่งที่สปป.ลาวจริงนะครับแล้วก็ วันนี้เราแอบมา แอบมาถ่ายโดยที่ไม่ให้ใครรู้นะครับ อันนี้คือเราเงียบเลยนะครับ เก็บ เก็บภาพบรรยากาศ ให้กับ หลายๆท่านได้ดูได้ชมนะครับ นี่นะครับ ถ้ามาถึงแล้วรีบเอาลงอย่างนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับเราพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เซฟลูกเป็ดให้ให้สุดๆเลยนะครับ ไม่อยากให้มีปัญหากับ หลายๆคนเลยนะครับ ทั้งคนเอามาเลี้ยงก็อยากให้ได้กำไรเนาะ คนที่ ส่งมาก็ไม่อยากพลาดนะครับ เลยพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ นี่นะครับ